กดติดตามช่องของเราที่ Auto Rev Royale เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุดในประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ล่าสุดจาก VinFast รุ่น VF9 ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็น SUV ขนาดใหญ่ระดับพรีเมียมที่มาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัยและการออกแบบที่โดดเด่น การออกแบบภายนอกของ VinFast VF9 มีความโฉบเฉี่ยวด้วยเส้นสายที่ลื่นไหล ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวและกระจังหน้าที่สวยงามเพิ่มความหรูหราให้กับรถ การออกแบบด้านข้างเน้นความสปอร์ตและความแข็งแรง เส้นสายด้านข้างช่วยให้ตัวรถดูมีมิติและสง่างาม การออกแบบด้านท้ายมีไฟท้ายเลดแบบพาดยาวที่ดูโมเดิร์นและทันสมัย พร้อมท่อไอเสียแบบปลอมเพื่อความสวยงาม ภายในของ VF9 มีความหรูหราและกว้างขวางเบาะนั่งบุหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันนวดเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทาง การจัดวางคอนโซลหน้าเรียบง่ายแต่ทันสมัย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบอินโฟเทนเมนต์ล่าสุด ระบบเสียงรอบทิศทางให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมอัจฉริยะช่วยให้การขับขี่ง่ายและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีระบบแสดงผลบนกระจกหน้ารถแบบ HUD ที่ช่วยให้ผู้ขับเห็นข้อมูลสำคัญโดยไม่ละสายตาจากถนน ระบบความปลอดภัยของ VF9 ครบครันด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องรอบทิศทางที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองและที่แคบเป็นเรื่องง่าย เครื่องยนต์ไฟฟ้าของ VinFast VF9 มีสมรรถนะสูงและแรงบิดทันใจมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่สามารถขับเคลื่อนทั้ง สี่ ล้อ ทำให้การออกตัวและเร่งความเร็วเป็นไปอย่างราบรื่น แบตเตอรี่ความจุสูงช่วยให้สามารถขับได้ไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง การชาร์จรองรับทั้งแบบเร็วและแบบชาร์จที่บ้าน ทำให้สะดวกต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบช่วงล่างออกแบบมาเพื่อความนุ่มนวลและควบคุมการทรงตัวได้ดี ทำให้การขับทางไกลและทางโค้งเป็นไปอย่างมั่นใจและสบาย นอกจากนี้ VF9 ยังมีโหมดการขับหลายแบบเช่นโหมดสปอร์ต โหมดประหยัดพลังงาน และโหมดปกติเพื่อให้ผู้ขับเลือกตามความต้องการของการเดินทาง ระบบเชื่อมต่อภายในรถยังสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ทำให้การฟังเพลงการนำทางและการติดต่อสื่อสารเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ทำให้รถสามารถอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆ โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการเพิ่มความสะดวกสบายและทันสมัยมากยิ่งขึ้น VinFast VF9 สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถ SUV ไฟฟ้าที่ครบครันทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยีทันสมัยเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ด้วยการออกแบบที่หรูหราและฟังก์ชันอัจฉริยะทำให้ VF9 เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าปี สองพันยี่สิบหก สำหรับใครที่ชื่นชอบการรีวิวรถยนต์และต้องการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถใหม่ๆ กดติดตามช่อง Auto Rev Royale ของเราทันทีเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตและรีวิวสุดพิเศษ